ขอบคุณค่ะอาจารย์ทีนี้ก็เลยเป็นคำถามต่อเนื่องเลยค่ะว่าวิตามินซีนะคะเราจะรู้ได้อย่างไรคะเป็นวิตามินซีออกฤทธิ์แบบสั้นหรือว่าออกฤทธิ์แบบนานอย่างเงี้ยค่ะ
ผมซื้อวิตามินซีธรรมดานะครับมีหลากหลายยี่ห้อเม็ดละตั้งแต่สามบาทถึงเจ็ดบาทคุณก็เลือกเอาเลย ไม่ต้องดิ้นรนไปกินแบบ prolong acting หรอกครับคือออกฤทธิ์ยาวอะไรเงี้ยเพราะว่า เราผมเล่าเมื่อกี้ผมเล่าให้น้องเขาฟังไปบ้างเขาก็บอกเล่านิทานให้ฟังดี ประเทศอังกฤษ เป็นประเทศแรกที่พบว่าการใช้มะนาวเนี่ยสามารถรักษาโรคเลือดออกตามไรฟันได้ โรคเลือดออกตามไรฟันเนี่ยไปสร้างปัญหาตอนไหนตอนที่ สมัยก่อนอังกฤษมีกองทัพเรือและมีกองเรือเยอะมากเพราะนั้นก็จะมีลูกเรือเยอะด้วย ออกทะเลทีก็ หนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนบางทีหกเดือน เขาพบว่าถ้าออกทะเลเกินสามเดือนขึ้นไปเนี่ย จะมีลูกเรือทยอยเสียชีวิตจากโรคเลือดออกตามไรฟัน
อืม
ซึ่งอันนี้ทำให้เสียกำลังพลอย่างมากนะครับ ก็เป็นปัญหาเสร็จแล้วมีหมออังกฤษคนหนึ่งเขาพบว่าโรคนี้รักษาง่ายจะตาย เอามะนาวให้กินก็หายแล้ว
อืม
ตอนนั้นเขายังไม่รู้จักวิตามินซีมั้งครับผมเดานะเขายังไม่รู้จัก เสร็จแล้ว ต่อไปนี้พอเรืออังกฤษจะออกทะเล ก็จะต้องมีมะนาวติดไปแล้วก็พบว่าอัตราการตายจากโรค เลือดออกตามไรฟันคือขาดวิตามินซีเนี่ยมีน้อยมาก ใช้เวลาเท่าไหร่เมื่อกี้ผมกล่าวไปแล้วที่จะเริ่มแสดงปัญหา สามเดือน ถูกไหมครับ
ค่ะ
พอสามเดือนเนี่ยคุณจะเห็นว่าไม่ได้กินวิตามินซีเลยตั้งสามเดือน เพราะนั้นการที่เราจะกินวิตามินซีธรรมดา ทุกวันเนี่ยผมว่าก็พอและเกินพอแล้วไม่ต้องดิ้นรนมากหรอกนะ นะครับ
อืม